สวัสดีเช้าวันใหม่ใส่ใจภาวนาพี่น้องวันพฤหัส 23 พฤษภาคม 2024 นะครับวันนี้เป็นวันพฤหัสสัปดาห์ที่ 7 เทศกาลธรรมดานำเอาบทอ่านจากคำสอนของนักบุญโครัมบันอธิการหัวข้อก็บอกว่าความล้ำลึกของพระเจ้ามิอาจหยั่งถึงได้ข้าพเจ้าขอถามว่าใครเล่าจะสามารถเสาะหาพระผู้สูงสุดในความเป็นอยู่ของพระองค์ได้เพราะพระองค์สูงเหนือกว่าวาจาและปัญญาของเรา ใครจะรู้ถึงความล้ำลึกของพระเจ้าได้ใครจะอวดอ้างได้ว่าตนรู้จักพระผู้ปราศจากขอบเขตผู้บรรจุอยู่ในทุกสิ่ง และก็รวมทุกสิ่งไว้ในพระองค์ผู้เข้าถึงทุกสิ่งและอยู่เหนือทุกสิ่ง ผู้อยู่ในทุกสิ่งและพ้นจากทุกสิ่งผู้ซึ่งไม่มีมนุษย์คนใดเคยเห็นพระองค์ดังที่พระองค์ทรงเป็นอยู่จึงอย่าให้ใครสอดส่องหาพระเจ้าที่มิอาจจะหยั่งถึงได้ จะเป็นธรรมชาติหรือความเป็นอยู่ของพระองค์เรื่องเหล่านี้บรรยายด้วยถ้อยคำไม่ได้หาไม่พบและหยั่งไม่ถึง เราจึงต้องเชื่อ ด้วยใจซื่อและมั่นคงว่าพระเป็นเจ้า ทรงเป็นอยู่ และจะเป็นอยู่ดังที่พระองค์เคยเป็นอยู่เสมอเพราะพระองค์ไม่เปลี่ยนแปลงพระเป็นเจ้าเป็นใครเล่าเป็นพระบิดาพระบุตรและพระจิตพระเจ้าหนึ่งเดียว จงอย่าหาคำตอบเกี่ยวกับพระเป็นเจ้านอกเหนือจากไปจากนี้ผู้ที่อยากเข้าใจความลึกล้ำสุดจะหยั่งถึงได้ของพระเป็นเจ้านั้นจะต้องพิจารณาดูโลกธรรมชาติเสียก่อน ความรู้ถึงพระเอกภาพเปรียบได้อย่างถูกต้องกับความ ลึกของทะเลปรีชาญาณถามว่าใครเล่าจะล่วงรู้ถึงความล้ำลึกเช่นนี้ได้ ความลึกของทะเล ก็ยังสุดสายตามนุษย์ที่จะเห็นได้ฉันใดความรู้ถึงพระเอกภาพก็อยู่เหนือความเข้าใจของมนุษย์ฉันนั้นข้าพเจ้าขอกล่าวว่าถ้าใครอยากจะรู้ว่าจะต้องเชื่ออะไรเขาจะต้องไม่คิดว่าเขาเข้าใจโดยทางคำพูดดีกว่าโดยทางความเชื่อมิฉะนั้นแล้วความรู้ถึงพระเจ้าซึ่งเขาแสวงหานั้นก็จะยิ่งห่างออกไปกว่าเดิมอีกดังนั้นจงแสวงหาปรีชาญาณที่สูงสุดไม่ใช่โดยการโต้คารมกัน แต่โดยชีวิตที่ครบครันไม่ใช่โดยคำบรรยายแต่โดยความเชื่อซึ่งมาจากใจที่ซื่อสัตย์ ไม่ใช่โดยการคาดเดาของผู้รู้ที่ไม่มีศาสนาถ้าท่านแสวงหาโดยการโต้เถียงกันถึงพระเจ้าซึ่งเราไม่สามารถบรรยายได้ด้วยคำพูดพระองค์ก็จะ ออกห่างไปจากท่านมากกว่าเดิมถ้าท่านแสวงหาพระองค์โดยอาศัยความเชื่อท่านจะพบพระองค์ได้ที่ที่พระองค์อยู่คือที่ประตูปรีชาญาณอยู่ที่ไหนเราก็จะเห็นปรีชาญาณอยู่ที่นั่น อย่างน้อยเพียงส่วนหนึ่งแต่เราจะเข้าใจถึงปรีชาญาณได้อย่างแท้จริงในเมื่อ พระเป็นเจ้าซึ่งเรามองไม่เห็นนั้นเป็นจุดหมายแห่งความเชื่อ แม้ว่าจะอยู่เหนือความเข้าใจของเราเหตุว่าเราต้องเชื่อในพระเป็นเจ้าทั้งๆที่เราเห็นพระองค์ไม่ได้แม้ว่าใจบริสุทธิ์เห็นพระองค์ได้แล้วส่วนหนึ่ง ครับพี่น้องก็อันนี้ก็เคยบอกแล้วว่าเราเป็นมนุษย์เนี่ยพระเป็นเจ้าสร้างเรามาเรามีความเชื่ออย่างนี้ใช่ไหม แล้วเราก็รู้ว่าพระเป็นเจ้าที่สร้างเรามานั้นเนี่ยเราก็เรียนรู้แล้วพระเป็นเจ้าคือผู้ที่ไม่มีใครสร้างพระองค์เป็นอยู่โดยพระองค์เองพระองค์เป็นพระเจ้าในสามพระบุคคลพระบิดาพระบุตรและพระจิตในบทข้าพเจ้าจะถึงพระเป็นเจ้าที่เราสวดนะก็เป็นเรื่องราวที่เราต้องอาศัยความเชื่อและเมื่อเป็นเช่นนี้พระองค์เป็นพระผู้สร้างเป็นพระผู้ทรงฤทธิ์ทุกประการอะไรเหล่านี้เราก็มั่นใจอย่างนั้นและแน่นอนที่สุดเราก็ไม่มีทางที่จะพิสูจน์ได้ว่าพระเป็นเจ้านั้นเป็นอย่างไรที่แท้จริงเราก็เพียงแต่เปรียบ เปย พูดกันให้มันมีคำแบบที่สามารถจะฟังและก็แบบธรรมชาติได้นะครับแต่พระเป็นเจ้านั้นเหนือธรรมชาติพระองค์ไม่ได้อยู่ในธรรมชาตินะครับนี่เป็นสิ่งที่เราต้องมีความเชื่ออย่างนั้นนะครับพ่อชอบเปรียบเทียบว่าจะเปรียบเทียบเรากับพระเป็นเจ้าเนี่ยมนุษย์กับพระเป็นเจ้าเนี่ยพ่อชอบเปรียบเทียบบอกว่า ถ้าจะเปรียบเรากับพระเป็นเจ้าเนี่ยเราเหมือนกับมดตัวหนึ่งเนี่ย มดตัวหนึ่งเนี่ยที่คลานอยู่ที่มันอยู่ในบ้านก็ได้อยู่ในบ้านอยู่ในห้องเราเนี่ยนะเสร็จแล้วมดตัวนี้มันไม่มีทางรู้หรอกว่าห้องนี้มันเป็นยังไงอะไรต่างๆก็อยู่แค่นั้นนิดเดียวเองใช่ไหม ก็เปรียบได้อย่างนั้นแต่ความจริงแล้วก็ พระเป็นเจ้าก็ไม่ใช่ห้องเราก็ไม่ใช่มดหรอกแต่ว่าความจริงก็คือเราไม่มีทางที่จะรู้จักพระเป็นเจ้าได้อย่างทะลุปรุโปร่งเพราะว่าถ้าพระเป็นเจ้าเรารู้ได้อย่างทะลุปรุโปร่งนั้นก็หมายความว่าเรานั่นก็คือพระเป็นเจ้า ดังนี้ก็คืออยากจะบอกว่าให้เราได้มีความมั่นใจมีความเชื่อและก็ มีความสุภาพถ่อมตนที่จะ เห็นความรักที่พระเป็นเจ้าเราทราบเราเชื่อว่าพระองค์นั้นทรงรักเราทรงสร้างเรามาและก็ปรารถนาที่ให้เราได้อยู่กับพระองค์สักวันหนึ่งตลอดไปตลอดนิรันดรในสวรรค์เนี่ยนี่คือสิ่งที่ เราต้องเชื่ออย่างนั้นพระเป็นเจ้าเป็นหนึ่งเดียวแต่ว่าสามพระบุคคลที่ต่างกันพระบิดาพระบุตรและพระจิตสามพระบุคคลเท่าเสมอกันเป็นหนึ่งเดียวกันพระเจกภาพเนี่ยแค่นี้เราก็อธิบายไม่ได้แล้วว่ามันคือหมายความว่าอย่างไรแต่ว่า พระองค์ไม่ได้มีใครเกิดก่อนไม่ได้เกิดหลังพระบิดาพระบุตรพระจิตเป็นหนึ่งเดียวกัน แล้วก็พระบิดาก็ไม่ใช่พระบุตรพระบุตรก็ไม่ใช่พระจิตอะไรต่างๆเหล่านี้แล้วก็เป็นคำอธิบายและเราไม่มีทางที่จะเข้าใจได้แต่ว่า อาศัยความเชื่อและเราก็มั่นใจและโดยความเชื่อที่เรามีนั้นเราก็จะมีความรักในพระเบญเจ้ามีความรัก ในพระเมตตาและพระองค์ก็จะรักและปรารถนาเราเราก็มั่นใจว่าพระองค์จะวันหนึ่งให้เราได้ เห็นพระองค์อย่างชัดแจ้งวันหนึ่งเราจะได้รู้จักพระองค์อย่างชัดเจนใน สวรรค์เมื่อเราจะได้อยู่กับพระองค์ตลอดนิรันดรเมื่อเราจะต้องจากโลกนี้ไปนะครับ ขอพระเป็นเจ้าผู้ทรงสรรพานุภาพพระบิดาพระบุตรและพระจิตประทานพระพรแก่ท่านทั้งหลายเถิด